ทะเบียนอะไรอะ
ให้โชคแน่ๆทะเบียนอะไรนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคำถามก็จะประมาณนี้ค่ะนัวเนียประมาณนี้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่แหละที่เจ้าของรถเชื่อเหลือเกินว่านี่คือร่องรอยพญานาคไปปรากฏอยู่บนฝากระโปรงรถของเธอนะคะหลังกระจกรถก็มีนี่บางคนก็บอกรสรินอย่าเยอะเอาทะเบียนมาก่อน <laughs> เอาทะเบียนมาก่อนอ่ะบอกเลยแล้วกัน7233 ปราจีนบุรีฮะ
คุณปุ้ยคุ้นไหม คุ้นไหม
คุ้นๆกับ
รถบรรทุกเสียนท่านหลวงปู่ทวดอ่ะ
รถบรรทุกเสียน ใช่ไหม
เหมือนกันเลย
กำลังจะพูด
คุณจำ
ใช่ฮะ
ทะเบียนได้เหรอ
ใช่
ใช่ครับ <laughs>
คุณยอดเยี่ยมมากคุณลักษณะ
33
17-8533
คุณก็จำได้เหรอ
เออ
เอาจำได้แม่นเลยนะคะ
แล้วฮะ
33เหมือนกันเลย
นี่ค่ะ นี่เอาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะความบังเอิญมันมีอยู่จริงในโลกนี้นะคะเอาบ้านเลขที่หน่อยไหม
เออ <laughs> ฮะ
ครับครับ
นะคะบ้านเลขที่22หมู่ที่1ตำบลสัมพันตาอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะเอาอายุเจ้าของหน่อยแม่เจ้าของรถอายุ33ปี
เออ นั่นไง
นั่นไง
เออ
นะคะชื่อว่าคุณเฉลิมพรอุทาศรีนะคะเธอเล่าให้ฟังบอกว่าคือจอดรถตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วตอนเย็นเนี่ยต้องมีธุระเดินทางไปที่ระยองแต่รถเนี่ยมันเลอะไงก็เลยจะเอารถคันนี้ไปล้างแต่ปรากฏว่าพอมาเจอเฮ้ยอุตะ แล้วเนี่ยเห็นรอยแบบนี้เธอก็แบบว่าโอ้ใช่แน่ๆมันใช่แน่ๆนะมันเป็นอะไรที่พูดยากไม่ต้องให้ใครแก้เนี่ยเพราะว่าเอาทะเบียนรถนั่นแหละค่ะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไม่รอให้จบเพลงไปเลยล่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs>
นี่แหละเธอก็เลยเอาคลิปนี้นะไปให้คนในบ้านคนในบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะเหมือนแผ่นเสียงตกร่องอ่ะ มาให้โชคให้ลาภนี่คือรอยพญานาคนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเธอและครอบครัวของเธอนะคะเพราะฉะนั้นงวด1
อืม
กุมภาพันธ์นี้ จะเอาเลขทะเบียนรถและ เลขที่บ้าน
อืม
ขอแนะนำนิดหนึ่งคุณเฉลิมพรเอาอายุตัวเองไปซื้อด้วย
เออ
นะคะอากันเหนียวนะติดปลายนวมไปเอาให้หมดนะคะ
อายุตัวเอง นะ อ่ะ <laughs> เอาไปต่อกันที่อุทัยธานีคุณผู้ชมเพราะจะมีของแปลกให้ดูด้วยแต่ว่า
ค่ะ